สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ นี่มารีวิวที่นี่ครับ TV 276 นะครับ นี่เจ้าหญิงเงือกนะครับล็อตญี่ปุ่นนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ สำหรับราชินีนะครับก็มีอยู่ 2 ชิ้นแค่นั้นเองโมเดลฐานนะครับ พอมาดูตัวโมเดลนี่ก็จะเป็นแบบว่า ลักษณะ ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็ชุดมาเป็นแบบสไตล์เกาะเงือกนะครับ นี่ครับตาปั๊มจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่ แล้วก็ฐาน อันนี้ไม่มีเสานะเพื่อนนะ ก็แบบนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่า คนต้องการเยอะนะครับ แล้วก็ นี่ ดันเข้าไปเรียบร้อยครับ ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ